วันนี้พามารับชมเจ้ามอเตอร์มหัศจรรย์ที่สามารถใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์ได้ โดยการต่อตรงไม่ซับซ้อนจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ มอเตอร์ยูนิเวอร์แซลที่นำมาใช้กับปั๊มน้ำพัดลมอุตสาหกรรม หรือว่าออกซิเจนบ่อปลาหรืองาน DIY ต่างๆ วิธีการต่อทางเราจะต่อสายออกมาให้เรียบร้อย โดยจะต่อสายออกจากมอเตอร์มา 2 เส้น เราสามารถต่อเส้นไหนบวกลบก็ได้ และเราจะต่อเข้ากับเบรกเกอร์ 30 แอมป์เพื่อเป็นสวิตช์ปิดเปิด วิธีการต่อเราก็ต่อแบบธรรมดาได้เลยครับ เราจะต่อเส้นไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบก็ได้ครับผม เราไปรับชมกันเลย แล้วก็ต่อแบบธรรมดาได้เลยครับผม แล้วก็เทปกันไว้ เมื่อเราต่อสายกับมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต่อเข้ามายังเบรกเกอร์ขนาด 30 แอมป์เพื่อเป็นสวิตช์ปิดเปิดครับผม โดยในรอบนี้เราจะทดลองกับแผงโซลาร์เซลล์ 330 วัตต์ 1 แผงครับ ในรอบแรกเราจะทดลองกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 330 วัตต์ 1 แผง เปิดเบรกเกอร์ได้เลยครับ ก็ถือว่าแรงดีพอสมควรครับ โดยรอบที่ 2 เราจะต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 330 วัตต์ 2 แผง โดยการต่อแบบอนุกรมครับ เปิดเบรกเกอร์ทดลองได้เลยครับ เราสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดวัตต์ที่ใกล้เคียงกันได้ ถ้าแผงมีขนาดวัตต์น้อยเราก็เพิ่มแผง ถ้าแผงมีขนาดวัตต์มากเราก็ลดแผง ก็คือตอนนี้ถ้าแผงโซลาร์เซลล์ของเรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแผงกี่วัตต์ก็สามารถใช้งานกับตัวมอเตอร์นี้ได้เลยครับ